สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแมวเหมียวเลิกงานแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศร้อนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ กะสิพาพี่พาน้องไปแวะซื้อกับข้าวให้เด็กน้อยแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง เลิกงานแล้ว นี่กะเป็นวันอังคารนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาแวะไปซื้อกับข้าวให้ลูกๆ อากาศร้อนแฮงค่ะ ไป อากาศตอนนี้กะ 30 องศาค่ะพี่น้องค่ะ ร้อนแฮงค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานแบบเหลี่ยมแมบๆ เลยจ้ะพี่น้อง ไม่มีเมฆไม่มีหมอกเลย ร้อนมาก 30 องศาเน้นๆ เลิกงานแล้วกะปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะพี่น้อง หัวเหลี่ยมแมบๆ เข้าร่มแล้ว อาการคนเลิกงานก็จะดีดาประมาณนี้แหละจ้า เส้นทางที่แมวเหมียวเข้ามาประจำช่วงที่มาทำงานยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง บ่ว่ายามเช้ายามแลงก็จะผ่านเส้นทางนี้แหละค่ะพี่น้อง อย่ามาดักตีกันเด้อพี่น้องจ้า เส้นทางนี้ที่แมวเหมียวชอบมาก เพราะว่ามันใกล้ มองไปทะลุป่าก็คือไปทะลุถนนใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าขี่ไปตามถนนใหญ่มันสิเสียเวลาไปอีก 5 นาทีค่ะพี่น้อง แมวเหมียวก็อยากประหยัดเวลาปั่นจักรยานนะคะพี่น้อง ก็สิปั่นผ่านป่านี่แหละค่ะพี่น้อง ป่านะ ป่าของอำเภอนะคะ สวนสาธารณะใกล้บ้านนะจ๊ะพี่น้อง แต่คนค่อนข้างสิหลายแฮงค่ะ ช่วงนี้อากาศดีแฮง ฝรั่งก็สิออกมาย่างจูงหมามาเยี่ยวมาขี้ค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็ย่างนำข้างถนนบ่ค่อยได้ปานใดนะคะ เพราะว่าอุจจาระน้องหมาเยอะมากนี่ค่ะ เวลาเก็บเห็ดแมวเหมียวบ่มาเก็บนี่นะคะ ก็สิไปอีกป่าหนึ่งค่ะพี่น้อง มันสิไกลผู้คนจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็คนสิค่อนข้างที่สิหลาย แต่บรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศโคตรโคตรเลย เดี๋ยวปั่นไปจักหน่อยก็สิพ้อเขาเจ้าย่างข้างถนนนะคะพี่น้อง เขาเจ้ามาย่างป่าคือกันเนาะ ผู้เฒ่านี่ ฝรั่งนี่อายุยืนนะคะพี่น้อง อายุยืนแฮงแล้วก็มักย่าง นิสัยดีค่ะ ผู้เฒ่าฝรั่งอยู่นี่ หรือคนที่แบบชอบย่างป่า หรือไปเจอกันอยู่นำป่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานพ้อกันก็ต้องทักทายตามมารยาทค่ะพี่น้อง ปานทางเกวียนบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานมา 8 ชั่วโมง เหนื่อยๆ กับแดด กับความหนักความเหนื่อยนะคะพี่น้อง แต่ก็บ่ท้อคือเก่าค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานเข้าป่า พลังก็กลับมาแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ชาร์จพลังให้ตัวเองในเวลาที่กลับบ้าน ปั่นจักรยานเข้าป่า โอ้ มีความสุขค่ะพี่น้อง ความเหนื่อยหายไปนะคะ อาจสิเหนื่อย อาจสิเมื่อย อาจสิล้า แต่ก็บ่ท้อเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะคะ ที่มาทำงานอยู่เมืองนอก สิ่งที่เราได้มานะคะ ก็จะมี สปาเกตตี้เนาะกับชีสแล้วก็นี่ ก็ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้โดนตรวจกระเป๋านะคะ เพราะว่าเราเอากระเป๋าเข้าไปเนาะ เพราะว่าเขาก็ต้องตรวจกระเป๋า เพราะว่าเผื่อเราขโมยของเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ให้เขาตรวจ เพราะทุกคนที่พายกระเป๋าเข้าไปเขาก็จะตรวจทุกคนเนาะ มันขี้
หนูเห็นมันขี้อยู่ หนูเห็นมันขี้เม็ดนะ
เออ ลูบหัวมัน โอ้ กระต่ายป่า
มันขี้ก้อน
โอ้ย
มันขี้ก้อน
กระต่ายป่ากับอลิซา อ้าว เอ้ย เอาให้เหยื่อให้อาหารพร้อมคักเนาะ เอ้ย เอาลูบได้เสย